สวัสดีค่ะ พามาดูแมงมาลีค่ะ เด็ดปีกเรียบร้อยค่ะ อันนี้ตัวผู้นะคะเนี่ย เนี่ยตัวผู้ท้อง ท้องจะไม่มีไข่ ตัวเมียอยู่ไหนเนาะ ตัวเมียอยู่ข้างล่างก็หนัก อืม เนี่ย ตัวเมียค่ะ ไข่จะเยอะและมันมากค่ะ ตัวเมีย ท้องจะโต เด็ดปีกเรียบร้อย อืม ตัวเมียอยู่ข้างล่าง ตัวเมียท้องโต เล็บดำนะคะ เพราะแมง แมงมาลี มือก็ดำ จับแมงมาลี ทอดกรอบๆค่ะ โรยเกลือนิดนึง ชุบ ไอ รสดีนิดนึง อร่อยเวอร์ นี่นี่กิโลกับสองขีด จับตามป่าอ้อย ป่าอ้อยเก่า ป่าอ้อยที่เขา ตัดอ้อยออกไปแล้ว สองปีแล้ว ป่าอ้อยปีที่สอง มุดออกมาจากดินแล้วเขาก็ไข่ใส่ดินเอาไว้ค่ะ ไข่ใส่ดินเอาไว้แล้วเขาก็ จะ จะ จะตายตาม ไอ้นี่เขาละจ้ะ เราไม่จับไม่กิน ก็ตายอยู่แล้ว ไข่ทิ้งไว้ก็ตาย วงจรชีวิตเขาอยู่แค่ปีเดียว เก็บมาเมื่อคืน ใส่ตู้เย็นไว้ นอกไว้ เขาไม่ เขาไม่ขยับ พอเราเอามาเด็ดปีก ตัวหายเย็น แล้วเขาก็ดิ้นต่อ อร่อยมากค่ะ ทอดกรอบๆ ไว้แกงใส่หน่อไม้ก็ได้ ตำน้ำพริกก็ได้ แซ่บจริงๆ มือคุ้ย มือก็ดำ คืนแรกตัวผู้ออกเยอะค่ะ เมื่อคืนตัวเมียออกเยอะ เล็บดำนะ จับ จับแมงอันนี้ มือก็ดำ แมงมาลีค่ะ ออกปีละครั้ง ต้นฝน ฝนตกแล้วก็เขาก็จะมุดออก ออกมาจากดินค่ะ ตัวผู้จะออกมาก่อน เพราะว่าท้อง ท้องแฟบ ท้องแฟบแล้วเขาก็ออกมาง่าย ตัวเมียจะออกมาคืนที่สอง เพราะว่าท้องเขาโตกว่าจะมุดดินออกมาได้ มุดดินออกมาแล้วก็ไข่ใส่ดินเอาไว้ แล้วเขาก็ลาจากไป ปีหน้าเราก็ไปเก็บเอาลูกเขาต่อ เป็นแมงที่อร่อยมาก อีกหน่อยก็ทอดจ้ะ ทอดกรอบๆ จ้ะ ล้างก่อนจ้ะ นี่ ล้าง ขนาดล้าง ล้างนี่ น้ำเขายังดำเลย ล้างทำความสะอาด สักสามน้ำ แล้วค่อยทอด ไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่าปีหนึ่งออกครั้งหนึ่ง เราก็ได้ไม่เยอะค่ะ เขาบอกว่ากิโลละพันสองนะ แต่เราไม่ขายค่ะ ออกปีละครั้งค่ะ ทอดกรอบๆ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้กิน ออกตามป่าอ้อย แมงมาลีค่ะ อาหารอร่อยสุดยอด เดี๋ยวไปทอดค่ะ ล้างแล้วก็ใส่ตะแกรงนะคะ จะได้เสด็จน้ำ ล้างมือเดียว ไม่สะดวกสักเท่าไหร่ ล้างสามน้ำแล้วจ้า พร้อมทอดค่ะ จ้า ทอดเรียบร้อยค่ะ คลุกผงปรุงรสเรียบร้อยค่ะ มาชิมกันนะคะ ตัวแม่ไข่จ้ะ อร่อยมากค่ะ แม่ไข่ แม่ไข่ ตัวผู้จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ตัวผู้ ไม่มีไข่ อืม อร่อยเหมือนกันค่ะ ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย